พระสมเด็จดีมีมากมายให้เราตามเก็บ แล้วแต่วาสนาของใครจะได้ครอบครองครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมจุ๊น พันล้านนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ซึ่งเป็นพระที่บิ่นชำรุดขอบบนนะครับ แต่เป็นพระแท้ที่ดูง่าย และน่าเสียดายอย่างยิ่งที่เป็นพระชำรุดบิ่นขอบบนขอบล่างนะครับ พระองค์นี้มีเนื้อหาที่เป็นธรรมชาติ และก็วรรณะผิวขรุขระนะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ที่มีพิมพ์ทรงคล้ายของกำนันท่านหนึ่ง หรือที่หลายๆ เซียนเขาเรียกว่าของกำนัน เห็นมีหูเลือนลางอยู่นะครับ องค์นี้แต่ก็ไม่ชัดเจนนะครับ หรืออาจจะเกิดจากการกดพิมพ์แล้วไม่ติดนะครับ เป็นพระที่มีธรรมชาติผิวขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ดูแล้วเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เนื้อหาและมวลสารพระสมเด็จเป็นสิ่งสำคัญ หรือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะดูพระว่า ดีหรือไม่ดี ดังเช่น พระสมเด็จองค์นี้นะครับ ที่มีเนื้อหาผิวพรรณขรุขระและเป็นหลุมเป็นบ่อ มียุบแยกย่น มีรอยหนอนด้นนะครับ เป็นเนื้อหาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของพระนะครับ หรือสภาพพระแต่ละองค์ เขาจะมีการยุบแยกย่น หรือเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของพระที่ใช้งาน หรือ ถูกเหงื่อไคลจากการใช้งานนะครับทำให้ผิวพระเปลี่ยนสภาพหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากที่เราดูเนื้อหาแล้วเรามาดูพิมพ์ทรงกัน เป็นยังไงบ้างครับ เป็นพระที่มีพิมพ์ทรงถูกต้องไหมครับ ทุกท่านคิดว่าเป็นพิมพ์ทรงอะไรครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ถ้าท่านไหนที่ดูแล้วมีคำตอบก็สามารถส่งคำตอบของท่านมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมยินดีรับฟังและข้อเสนอแนะของทุกท่านนะครับ ส่งคำตอบกันมาเยอะๆนะครับเอาละครับ เรามาดูเนื้อหาของพระองค์นี้กันนะครับ พระองค์นี้ยังมีความฉ่ำและมีผิวเป็นชั้นๆนะครับ ซึ่งเกิดจากการยุบแยกย่นขององค์พระนะครับ ครับ เรามาดูฝั่งนี้ ก็มีบิ่นนะครับด้านล่าง ซึ่งเป็นพระที่มีเนื้อหาน่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ผมได้มาหลายปีและก็เก็บไว้นะครับ คลิปนี้เลยเอามาเป็นองค์ครูให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายได้ศึกษาร่วมกับผมจุ๊น พันล้านนะครับ ให้ดูเนื้อหาและความเป็นธรรมชาติของพระเป็นหลักนะครับ ผิวพรรณของพระเป็นยังไง ส่วนพิมพ์ทรงต้องมาที่สองนะครับ เพราะว่าพิมพ์ทรงมันสามารถทำเลียนแบบกันได้ แต่ความเป็นธรรมชาติ ยุบแยกย่นหรือความเก่ามันทำไม่ได้ครับ มันเลียนแบบยากครับ หรือทำยังไงก็ไม่เนียนเท่ากับธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา นี่คือเสน่ห์ของพระสมเด็จ ที่ทำให้เซียนพระสมเด็จหลงไหลต่างส่องกัน เพลิดเพลินได้ทั้งวันนะครับ เรามาดูด้านหลังของพระองค์นี้กันนะครับ ว่ามีสภาพผิวหรือธรรมชาติเป็นอย่างไรนะครับ มีคราบน้ำมันตังอิ๋วโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มียุบแยกย่น และก็มีสภาพผิวเป็นชั้นๆที่เกิดขึ้นแบบธรรมชาตินะครับ และมีมวลสารต่างๆโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แม้จะมีบิ่นก็ยังเห็นเนื้อเดิมๆของท่านให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่คือธรรมชาติของพระสมเด็จที่เราต้องพึงเรียนรู้และได้ศึกษาอย่างแท้จริงนะครับ มุมด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะมีรอยบิ่น แต่ก็เห็นเนื้อในของพระสมเด็จที่เป็นมวลสารเดิมๆของท่านนะครับ และมีรอยยุบแยกย่น มีหนอนด้นหนอนไต่ครบนะครับ นี่คือเนื้อแท้หรือธรรมชาติของพระสมเด็จทุกองค์ต้องมีนะครับ พระจะเก่าจะหัก จะมาสภาพไหน เขาก็ยังมีความนุ่มหนึบอยู่ในตัวของพระนะครับ ดังเช่นพระองค์นี้ที่ผมได้เอามาเป็นองค์ครูให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลาย ได้เรียนรู้และศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ ธรรมชาติและเนื้อหาของพระสมเด็จเป็นสิ่งสำคัญ เพราะธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงของพระ ที่เป็นเนื้อปูนเปลือกหอย จะมีการเปลี่ยนแปลงและกาลเวลานี้เอง จะเป็นตัวบอกว่าพระเก่าและแท้แค่ไหนครับ และทุกคลิปผมก็จะพยายามพูดถึงเนื้อหาและมวลสารความเก่าที่เป็นธรรมชาติของพระเป็นหลักนะครับ และขอบข้างที่เกิดจากการตัดพระ ก็เป็นส่วนสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ใช้ในการดูพระสมเด็จ ว่ามีเนื้อหาและมวลสารเป็นอย่างไรกัน ซึ่งมันก็เป็นจุดสำคัญที่เซียนทั่วไปเขาใช้กันนะครับ ก็คือตัดแล้วก็ต้องมีรอยปริแยกแตก หรือการหลุดร่อนของมวลสารเกิดขึ้น ให้เราเห็นและพิจารณากันได้ อย่างเช่นรูปพระองค์นี้นะครับ และสิ่งอื่นสิ่งใดก็คือธรรมชาติของพระครับ ต้องมีและเห็นได้อย่างชัดเจน และถูกต้องแทบทุกองค์ที่เป็นพระสมเด็จ ที่สร้างและปลุกเสกโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ซึ่งเป็นจุดตายที่ใช้ชี้จุดเก๊แท้ได้เลย ก็ว่าได้นะครับ เรามาดูมุมฐานด้านล่างนี้นะครับ แม้จะบิ่นแต่เขาก็ยังมี จุดสำคัญที่ทำให้เราเห็นได้ว่าเป็นพระเก่าที่มีอายุเก่าแก่อีกองค์หนึ่ง ก็คือความเป็นธรรมชาติของพระนี่เองครับ และเรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมด้านนี้แม้จะบิ่น หรือชำรุดไปบ้าง แต่ก็ยังเห็นภาพและหลักฐานให้เราดูได้อย่างชัดเจน จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพระที่มีอายุเก่าแก่ ที่เกิดขึ้นในองค์พระก็คือยุบแยกย่น ปริแยกแตกของมวลสาร และก็มีเนื้อเกิดขึ้นมาใหม่ทับกับเนื้อเดิมๆ ขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ คือพระเก่าต้องเป็นอย่างนี้ คือสมเด็จแท้ทุกองค์ต้องมีนะครับ การเกิดงอกของเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ มีเนื้อหาเป็นชั้นๆ ที่เกิดทับซ้อนกันขึ้นมา อย่างเช่นองค์นี้นะครับ นี่คือธรรมชาติของเนื้อปูนเปลือกหอยที่มีอายุเก่าแก่ร่วม100กว่าปีขึ้นมา ต้องมีทุกองค์นะครับ ธรรมชาติได้ความเก่าได้ก็เข้าหลักเกณฑ์ของพระ และเราก็ต้องมาดูพิมพ์ทรงเป็นที่สองนะครับ ไล่ดูว่าพิมพ์ทรงของพระเป็นอะไรนะครับ ที่เขาเล่นเขาหากันนะครับ ต้องดูธรรมชาติความเก่าของพระเป็นหลักก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาไล่หาพิมพ์ทรงกันครับถึงจะได้พระแท้และไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ นี่นะครับคือขอบข้างที่บิ่น แต่ก็ยังมีมวลสารครบนะครับ มีหลุดร่อนของมวลสารที่หลุดไป และมุมด้านล่างของพระองค์นี้ ก็มีการตัด การหลุดร่อนของมวลสารเกิดขึ้น มีรอยปริแยกแตก เป็นชั้นๆ ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน ดูและศึกษากันให้ดีๆ นะครับ นี่คือตัวอย่างของพระสมเด็จวัดระฆัง หรือองค์ครูอีกองค์หนึ่ง ที่ผมได้เอามาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจในพระสมเด็จได้ศึกษาและเรียนรู้กับผมนะครับ และท่านทั้งหลายก็ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ไปศึกษาและดูหลายๆ คลิปหลายๆ อาจารย์ก่อน แล้วก็ย้อนมาดูคลิปผมอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ดูและศึกษากันให้ดีก่อนนะครับ การศึกษาพระก็เหมือนกันการแต่งตัวของเรานะครับ เมื่อติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อๆ ไปก็ผิด เช่นเดียวกันครับ การเรียนรู้พระสมเด็จก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อท่านหลงทางก็จะหลงทางไปคนละทิศละทางเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ ขอมาสรุปเนื้อหาและมวลสารของพระสมเด็จกันนะครับ นี่คือเม็ดแร่และมวลสารที่พระสมเด็จวัดระฆังพึงต้องมีทุกองค์นะครับ ก็คือเม็ดซุ้มกอและเม็ดแร่ต่างๆ ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตท่านได้เอามาเป็นส่วนผสมในพระสมเด็จของท่านนะครับ มีทั้งเม็ดซุ้มกอและเม็ดแร่และน้ำมันตังอิ้ว จะปรากฏให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ จะมีแทบทุกองค์เลยนะครับ และที่ลูกศรชี้ก็จะเป็นเนื้อปูนและเนื้อผงพุทธคุณต่างๆ และน้ำมันตังอิ้วโผล่ให้เราเห็น หรือที่เกิดการยุบแยกย่นและเกิดเนื้อทับซ้อนขึ้นมา ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ พระสมเด็จจะแท้แท้ตั้งแต่มวลสารและผงพุทธคุณ ที่พระสมเด็จโตท่านได้เอามาบรรจุและรวมกันกดพิมพ์เป็นพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆ ที่ท่านได้สร้างและปลุกเสกเอาไว้นะครับ จะแท้แท้ยันกระดูกเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะมุมไหน หรือจุดไหนก็สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระที่ทรงคุณค่าทั้งด้านราคาและพุทธคุณ เป็นที่สนใจของชาวโลกและต่างประเทศมากมาย จึงมีราคาแพงและหายากยิ่ง ดังนั้นของเลียนแบบและของปลอมมีมาช้านานต้องดูและศึกษากันให้ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงอะไรล้วนแล้วแต่มีคุณค่าและพุทธคุณสูงทั้งสิ้นครับ ถ้าใครมีพระสมเด็จแท้ก็มีสมบัติอันล้ำค่าที่มีราคาอย่างแน่นอนครับ เก็บและรักษากันไว้ให้ดีนะครับ เพื่อเป็นสมบัติอันล้ำค่าสืบทอดลูกหลานไปภายภาคหน้า คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่ท่านไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีสิ่งอื่นสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมเรียนรู้กับผม จุ๊นพันล้านในคลิปนี้นะครับ และหวังอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะเจอแต่พระแท้กันทุกคนนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับ ยังมีพระแท้อีกมากมายให้เราได้ศึกษาและเรียนรู้กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจากผมจุ๊นพันล้าน สวัสดีครับ